เคยสงสัยไหมครับทำไมเวลาไปโรงพยาบาลพยาบาลถามอาการข้างหน้าแล้วเนี่ยเข้ามาในห้องหมอหมอต้องถามอีกเหรอก็จริงๆหมอไม่ได้ไม่เชื่อหรือว่าขี้เกียจอ่านที่พี่พยาบาลเขียนมานะครับแต่ว่าอย่างแรกเลยเนี่ยคือจุดประสงค์การถามไม่เหมือนกันนะครับที่พยาบาลเขาถามข้างหน้าเนี่ยเพื่อเขาคัดกรองคนไข้เบื้องต้นนะครับดูว่าคนไข้อาการหนักหรือเปล่าสามารถนั่งรอได้ไหมหรือว่าต้องรัดคิวหรือว่าต้องส่งไปห้องฉุกเฉินนะครับก็จะเป็นการถามแบบคร่าวๆนะครับส่วนของหมอเนี่ยจะถามเพิ่มเพื่อให้ได้ข้อมูลประกอบการวินิจฉัยและรักษานะครับสองหมอถามซ้ำเพื่อเป็นการเช็คข้อมูลครับมันมีโอกาสเหมือนกันที่เราอ่านประวัติที่ได้จากพยาบาลมาแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ตรงกับคนที่เข้ามานะครับคือเขาเข้าผิดห้องสามบางทีชื่อตรงนะครับคนเดียวกันเลยแต่ว่าเข้ามาข้อมูลไม่ตรงนะครับไปบอกข้างหน้าว่าป่วยมาสองวันเข้ามาในห้องกลายเป็นสองอาทิตย์เฉยเลยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดขึ้นได้ไงนะครับเขาเปลี่ยนใจเหรอสี่บางคนเนี่ยมาโรงพยาบาลอาการเยอะมากนะครับป่วยมาเป็นสิบอย่างเลยพอหมอเห็นแล้วเนี่ยหมอก็สงสัยนะครับว่าการที่ทำให้คนไข้มาโรงพยาบาลมันคืออะไรอาการที่สำคัญที่สุดมันคืออะไรถ้าเราฟังคนไข้พูดประโยคแรกเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าไออาการที่พูดมาเป็นอาการแรกเนี่ยคืออาการที่สำคัญที่สุดเราก็จะรักษาได้ตรงเป้ามากขึ้นนะครับสั้นๆก็ประมาณนี้นะครับสรุปเนี่ยคำพูดมากมายความหมายก็คือเพื่อตัวคนไข้เองนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความถูกต้องแล้วก็แม่นยำในการวินิจฉัยและรักษานะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาฟาดหมอเลยนะครับกลัวแล้ว